อยากสอบติด BIR ใช่ปะไปดูกันเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเข้า BIR เพื่อนๆจะต้องทำยังไงครับ จากประสบการณ์ของต้นนะครับ ต้นเลือกสอบเป็นรอบ Inter Admission นะครับ รอบนี้นะครับต้องใช้เกรด จี แพค หก อย่างน้อย สองจุดแปดศูนย์ ต้นได้เกรดมา สามจุดแปดสาม ก็รอดไปครับ ต่อมานะครับจะเป็น English Qualification นะครับ จริงๆ แล้วตรงนี้เพื่อนๆ สามารถเลือกสอบได้หลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น ielts TOEFL TU GET GSAT แล้วก็ แซท ครับ ต้นเลือกสอบเป็น ielts นะครับ แต่ระหว่างทางมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะทุกคน โดยปัญหาแรกเลยที่ต้นเจอก็คือการสอบ ielts นั่นเอง การสอบ ielts เนี่ยมันเป็นข้อสอบที่ยากมากๆ กว่าต้นจะสอบผ่านมาได้เนี่ยก็ต้องสอบกันสองรอบเนี่ยมหาวิทยาลัยได้กำหนด overall ไว้ที่ หกจุดศูนย์ ในรูปแบบ academic ต้นสอบมาได้ หกจุดห้า ก็ผ่านไปครับ ที่พอต้นสอบตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยก็มาเริ่มอ่านรัฐศาสตร์ รู้สึกว่าเนื้อหามันยากจังเลยต้องหาใครมาสอนและทีนี้ก็เลยเข้า Google ไปดูอ้าวไปเจอของ TUTORRUS แถมเป็น BIR ด้วย BIR Full Pack ซึ่งเป็นสำหรับคนที่ต้องการจะเข้า BIR อยู่แล้ว ทีนี้ก็ไปพบว่ามันมีเรียนแบบ onsite ด้วย ต้นเป็นเด็กต่างจังหวัด ซึ่งอยู่จังหวัดพังงา การเดินทางก็เลยไม่ค่อยสะดวก สุดท้ายแล้วก็เลยต้องเลือกเรียนแบบออนไลน์ไป ซึ่งเป็นการเรียนแบบเทป แต่ที่นี่มีการสอนที่ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งและเข้าใจง่าย และต้นเชื่อว่าถ้าเกิดใครต้องเรียนออนไลน์แบบต้น ทุกคนทำได้ครับ ในอุปสรรคต่างๆเหล่านั้น ต้นยังมีความโชคดีอยู่ครับ ต้นได้เข้า Exclusive โปรแกรมของพี่แนท TUTORRUS นะครับ ซึ่งพี่เขาจะทำชีตสรุปเกี่ยวกับรัฐศาสตร์ทั่วทุกมุมโลกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว สามารถช่วยลดความเครียดลดระยะเวลาในการที่ต้นจะต้องมาทำชีตสรุปเอง ซึ่งมันตอบโจทย์มากๆเลยครับ ข้อสอบรัฐศาสตร์เป็นข้อสอบที่ขึ้นชื่อเรื่องความกว้างมากๆของเนื้อหาครับ เพราะว่ามันสามารถหยิบยกเนื้อหามาได้จากทั่วทุกมุมโลกเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็น BIR เป็นอินเตอร์แล้วจะไม่ได้ออกข้อสอบเกี่ยวกับใน scope ประเทศไทยนะครับ มันก็ออกเหมือนกัน โดยเฉพาะในเรื่องของนายก ซึ่งออกเป็นประจำแล้วก็ต้นก็เจอมาเหมือนกันครับ พอถึงวันสอบจริงๆเนี่ยต้นก็ไม่ได้อ่านหนังสือแบบเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ อ่านจาก Exclusive Program แล้วก็ฟัง ที ยู Podcast เล็กๆน้อยๆแค่นั้นแหละครับ แล้วก็เข้าสอบเลย ข้อสอบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ต้นสามารถทำได้เนี่ยมาจาก Exclusive Program ล้วนๆเลย ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของบาบาโดสนะครับ เพิ่งจะปลด Queen Elizabeth ออกจากการเป็นประมุขในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ตั้ง President คนใหม่ขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่พีคมากๆ แล้วก็ช่วยให้ต้นทำข้อสอบได้ดีมากๆเลยครับ เท่านั้นยังไม่จบนะทุกคน เพราะยังมี Interview อีก สอบรอบ Inter Admission นะครับ ไม่ได้มีแค่ Writing Exam นะครับ แต่มี Interview ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการฝึกการฟังและการพูดเพื่อเตรียมความพร้อมในการ Interview ด้วยครับสำหรับตัวต้นเองต้นฝึกโดยการพูดกับชาวต่างชาติซึ่งเป็นเพื่อนของแม่อีกทีนึงครับ แล้วก็พี่เนทนะครับเขาได้นัดเข้าไปเพื่อเก็งคำถามไปนัดติวสำหรับการ interview นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการเก็งคำถามของพี่เนทนะครับมันตรงมากๆทำให้ต้นรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ต้นรู้สึกว่าต้นโชคดีสุดๆไปเลยที่ได้เรียนกับพี่เนทนะครับ พอ interview ผ่านไปนะครับก็มารอผลกัน พออีเมลส่งมาเนี่ยก็เปิดเข้าไปดูว่ามีรายชื่อตัวเองไหมสรุปก็เจอทุกคนคือตัวเองทำได้แล้วอ่ะตอนนั้นคือแบบรู้สึกดีใจมากแบบ My God I did it พ่อกับแม่ก็ดีใจไปด้วยนะครับ แล้วตอนนั้นก็เลยคิดได้เลยว่า ตัวเองรู้สึกว่าโชคดีมากๆ แล้วก็คิดถูกแล้วแหละครับที่มาเรียนกับ TUTORRUS ครับ
To me honestly, say what you like.
สุดท้ายแล้วในฐานะเด็ก BIR รุ่นที่ สิบห้า และเด็ก TUTORRUS นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคน แล้วก็มาเป็นรุ่นน้อง TUTORRUS ด้วยกันนะครับ
Can you tell me like that? Tell me like you know me life.